วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี 2024 เป็นคู่ไทยพบกับเซอร์เบีย กลายเป็นว่าเซอร์เบียสามารถเอาชนะประเทศไทยไปคือ 3-0 เซตด้วยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้ เซตที่ 1 เซอร์เบียชนะไทย 25-13 เซตที่ 2 เซอร์เบียชนะไทย 29-27 เซตที่ 3 เซอร์เบียชนะไทย 25-19 ต้องเรียกได้ว่าเซตที่2เนี่ยน่าเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชม แต่เรานั้นมาพลาดช่วงท้ายเกมทำให้เซอร์เบียนั้นสามารถชนะประเทศไทยไป
แม่เสียดายจริงๆครับ กีฬาก็มีแพ้มีชนะมาเรื่องธรรมดานะคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสนะครับ จะแพ้ชนะแอดมินก็เชียร์เสมอ
และปัญหาที่ทีมไทยเจอกับเซอร์เบีย คือทีมเซอร์เบียมีการเล่นคล้ายกับทีมเอเชียเป็นอย่างมาก ค่อยๆขึ้นตี ค่อยๆวางช้าๆ แต่ในจังหวะการรุกเกมนั้นเหมือนกับอเมริกา คือการตีอย่างรวดเร็ว หนักหน่วง และขึ้นตีหัวเสาแบบรุนแรงทำให้ทีมไทยในเซตที่ 1 นั้นรับมือได้ยากมาก แต่มาในช่วงเซตที่ 2 และ 3 ประเทศไทยก็ถือว่าทำได้ดีขึ้น ทางโค้ชยะเองก็พยายามแก้ปัญหาแล้ว โดยการให้นักกีฬานั้นขึ้นตีแบบยืด ขึ้นช้าๆ ตีหน่วงๆ และตีฉีกมุมไม่ตีทะลุบล็อก แต่ว่าแม้กระทั่งเซอร์เบียนั้นจะมีวิธีการรับมือประเทศไทยดีอยู่แล้ว ทางวิภาวีเองชชุออน และธนชาสุขสดก็พยายามที่จะตีหลบบล็อก ตีฉีกมุม แต่นั่นก็ไม่มากเพียงพอในการที่จะสามารถทำให้ประเทศไทยชนะไปได้ แต่ถึงอย่างไรครับคุณผู้ชมชาวอาเซียนวันนี้เนี่ยเขามารวมตัวรวมใจเชียร์ประเทศไทยกันบอกให้กำลังใจประเทศไทย แพ้ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของกีฬา ให้ประเทศไทยนั้นสู้ต่อไป มีหลายความคิดมีหลายทัศนคติของหลายๆประเทศ ที่เขาได้มาพูดให้กำลังใจประเทศไทยกันครับ และก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้นะครับ และเพื่อคุณผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาแบบนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับขอไปได้ครับคุณผู้ชมมาจากประเทศฟิลิปปินส์ได้มากล่าวชื่นชมให้กำลังใจสาวไทยว่าไม่เป็นไรนะสาวไทยสู้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะรอให้กำลังใจพวกคุณเสมอจากฟิลิปปินส์คุณรู้หรือไม่ที่บ้านของฉันต่างก็รับชมคู่ของประเทศไทยเจอกับต่างชาติทั้งนั้นในฐานะชาวเอเชียพวกคุณก็ถือว่าทำได้ดีแล้วแต่ก็น่าเสียดายในเซตที่ 2 ที่ประเทศไทยนั้นขึ้นนำมาก่อนแต่พวกเขาก็พลาดในช่วงปลายเซตทำให้เซอร์เบียนั้นสามารถไล่ตามขึ้นมาทันเอาชนะประเทศไทยไปได้และคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งได้มาบอกว่าสู้ต่อไปฉันจะรอให้กำลังใจพวกคุณเสมอสาวไทยฉันรู้ว่าศึกในแต่ละครั้งมันไม่ง่ายสำหรับทีมไทยเลยมีแต่ทีมยุโรปฝั่งที่ตัวสูงมากๆและเซอร์เบียพวกเขาคืออันดับ 4 ของโลกในขณะประเทศไทยอันดับ World Ranking อยู่อันดับที่ 13 จงอย่าย่อท้อจงอย่ายอมแพ้สู้ๆและทีมไทยฉันรักพวกคุณและคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งได้มากล่าวถึงทีมไทยว่าว้าวปัญหาที่ประเทศไทยเจอในวันนี้ฉันรู้ดีว่าประเทศไทยต้องเจอกับอะไรบ้างความสูงความใหญ่และวิธีการตีบอลของพวกเขาเหมือนกับเอเชียมากๆทีมเซอร์เบียพวกเขาน่ากลัวจริงๆแต่ทีมไทยพวกคุณก็ห้ามยอมแพ้และอีกหลายคู่และอีกหลายแมตช์ที่พวกคุณต้องเจอในวันที่ 19 นี้พวกคุณต้องเจอกับแคนาดาในวันที่ 20 พวกคุณต้องเจอกับเกาหลีใต้และฉันขอให้พระเจ้าอวยพรพวกคุณทำผลงานให้ดีขึ้นพัฒนามากขึ้นและขอให้พวกคุณได้ชัยชนะมาจากแคนาดาและเกาหลีใต้รักพวกคุณประเทศไทยและคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งครับได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยว่าชัชชุออนวิภาวีและธนชาฉันรู้ว่าพวกคุณพ่ายแพ้บอลพวกเขาเรื่องการบล็อกบอลหน้า3ไม่ว่าจะเป็นมิรินโควิดที่เป็นตัวตีหัวเสาได้โหดมากลาซาลูโซ ออกมาจิกพวกเธอนั้นก็มีความแข็งแกร่งโดยเฉพาะตัวของพวกเธออยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรนะทีมไทยฉันเชื่อว่าการพ่ายแพ้ในครั้งนี้จะทำให้พวกคุณเรียนรู้และปรับปรุงพัฒนาในแมตช์ต่อไปได้ดีมากขึ้นฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยสามารถทำได้อยู่แล้วคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศฟิลิปปินส์อีกคนนึงครับได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยว่ากีฬาก็แบบนี้แหละทีมไทยเวลาที่พวกคุณแพ้จงอย่าหมดกำลังใจจงอย่าท้อถอยเวลาที่พวกคุณชนะชาวอาเซียนรวมไปถึงชาวไทยก็ล้วนเชียร์พวกคุณคำวิจารณ์คำตำหนิล้วนแล้วมาจากปากของคนดูที่พวกเขาไม่รู้ว่าในการแข่งขันนั้นมันยากแค่ไหนความกดดันสภาพร่างกายและสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อชาวเอเชียของเราที่ไปแข่งที่นั่นบราซิลไม่ใช่บ้านเกิดของเมืองไทยเพราะฉะนั้นจะพูดไม่ได้ว่าทีมไทยนั้นอ่อนแอพวกคุณพยายามได้ดีแล้วแต่ครั้งหน้าเอาใหม่ขอให้พวกคุณสามารถชนะแคนาดาได้ในวันพรุ่งนี้รักพวกคุณจบจากคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ต่อไปนี้เดี๋ยวเรารับชมคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยว่าชาชูออนฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากในครั้งนี้และวิภาวีสีทองเธอเองก็คงจะรู้สึกผิดหวังที่พ่ายแพ้เซอร์เบียไปแบบนั้นโดยเฉพาะในแมตช์ที่2ฉันรู้ว่าพวกคุณต้องเจ็บปวดจากคอมเมนต์ที่ไม่พอใจของแฟนวอลเลย์บอลของประเทศไทยนี่เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดนี่เป็นสัจธรรมของโลกเมื่อพวกคุณทำดีพวกเขาก็ชื่นชมพวกคุณดุจพระเจ้าเมื่อคุณพ่ายแพ้เขาก็สาปแช่งพวกคุณไม่ว่าจะเป็นอินโดฟิลิปปินส์มาเลเซียฝรั่งเศสอิตาลีโปแลนด์อเมริกาญี่ปุ่น Japan จีนไม่ว่าจะชาติไหนในโลกพวกเขาแล้วก็ล้วนถูก FC ทั้งกล่าวชื่นชมและคอยด่าว่าอยู่เสมอแต่คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนหนึ่งได้มาพูดว่าถูกต้องแล้วนี่คือความจริงใครจะว่าใครจะตำหนิพวกคุณก็ตามทีมชาติไทยฉันรู้ว่าพวกคุณคงจะเหนื่อยมากทางร่างกายคงไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเทียบกับจิตใจของพวกคุณแล้วกำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ทีมไทยต้องการในตอนนี้ไม่ใช่คำสาปแช่งคำนินทาคำคอรหาและคำดูถูกอย่างน้อยๆพวกเธอก็ทำเพื่อทีมชาติไทยขอให้ FC ทั่วโลกรู้ว่าพวกเธอคือตัวแทนของอาเซียนตัวแทนทั้งหมด11ประเทศเราต้องมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้พวกเธอและอย่าตำหนิต่อว่าพวกเธอเลยพวกเธอทำเต็มที่แล้วรักพวกเธอนะจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนหนึ่งได้มาพูดว่าแมตช์ต่อไปนี้พวกคุณจะเจอกับแคนาดาฉันมองว่าปีนี้แคนาดาก็ไม่ธรรมดาด้วยผลงานของพวกเขาที่โดดเด่นและเก่งมากขึ้นในการเล่นฉันเชื่อว่านี่จะเป็นงานยากสำหรับประเทศไทยแต่ฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยนั้นจะสามารถทำได้ดีมากกว่านี้และวันนี้ที่พวกคุณพ่ายแพ้เซอร์เบียจงจะเก็บมาคิดให้มากเพื่อให้เกิดอาการเครียดกีฬามีแพ้มีชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าอย่างไรฉันจะขอเชียร์ทีมชาติไทยเสมอคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศอินโดนีเซียเช่นกันครับได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยว่าทีมชาติไทยน่าเสียดายในเซตที่2ทำไมอย่างนั้นพวกคุณมีโอกาสแน่นอนในการได้เล่นถึง4เซตเผลอๆอาจจะได้เล่นถึง5เซตด้วยซ้ำแต่เซอร์เบียปีนี้ต้องยอมรับว่าพวกเขามีวิธีการรับมือพวกคุณได้ดีจริงๆและหลายสิ่งหลายอย่างที่ทีมไทยต้องเจอฉันรู้ว่าพวกคุณต้องเสียใจและผิดหวังมากเพียงใดในขณะที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกไม่เข้าใจพวกคุณแต่อินโดนีเซียของเรารับรู้ทัชดาวจงบอกลูกทีมของพวกคุณให้ลุกขึ้นมาสู้อย่ายอมแพ้เพียงแค่นี้และเส้นทางในการแข่งขันยังอีกยาวไกลมากๆสำหรับทีมชาติไทยพัฒนาต่อไปสู้ต่อไปไม่มีใครจะเป็นผู้แพ้ตลอดและไม่มีใครจะสามารถเป็นที่หนึ่งของโลกได้ตลอดไปคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศอินโดนีเซียเช่นกันครับได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยว่าทำได้ดีแล้วทีมชาติไทยแต่ก็น่าเสียดายที่พวกคุณนั้นไม่อาจได้เซตมาจากพวกเขาที่เป็นสิ่งที่ฉันแอบผิดหวังและเสียใจแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะหยุดเชียร์พวกคุณฉันยังคงรักพวกคุณและคอยเชียร์พวกคุณเสมอ ลูกๆของฉันบอกว่าการที่ทีมชาติไทยนั้นแพ้มาแล้ว2แมตช์แต่ในแมตช์ที่3ในแมตช์ที่4ในแมตช์ที่5 6 7 และ 8 พัฒนาการการเล่นของประเทศไทยจะดีขึ้นและเก่งมากขึ้นและฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ชมที่ได้รับชมในแมตช์นี้ที่ประเทศไทยพบกับเซอร์เบียไม่ต้องเสียใจแม้แต่ทีมชาติไทยที่พวกคุณพ่ายแพ้พวกเขาและในวันพรุ่งนี้ที่พวกคุณเจอกับแคนาดาฉันจะรอให้กำลังใจพวกคุณจบจากคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียต่อไปนี้เดี๋ยวเรารับชมคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศมาเลเซียได้มากล่าวให้กำลังใจสาวไทยว่าสู้ต่อไปนะฉันรู้ถึงความกดดันที่พวกคุณได้รับและฉันรู้ว่าประเทศไทยต้องเจอกับอะไรบ้างหากพวกคุณพ่ายแพ้และในครั้งนี้พวกคุณก็พ่ายแพ้เซอร์เบียและฉันขอถามพวกคุณหน่อยว่ามีกีฬาไหนบ้างในโลกนี้และประเทศนั้นประเทศเดียวจะชนะเสมอไม่เคยพ่ายแพ้ใครเลยมันไม่มีอยู่จริงทุกกีฬาทุกการแข่งขันทุกประเภทบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีแพ้มีชนะใครไม่รักคุณใครไม่ชอบคุณมาเลเซียของเรายังรักคุณเสมอกำลังใจจากมาเลเซียกำลังจะส่งตรงมาให้พวกคุณและฉันหวังว่าพระเจ้าจะส่งคำอธิษฐานของฉันและคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศมาเลเซียเช่นกันครับได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยว่าสิ่งที่ขาดหายไปสำหรับทีมชาติไทยคือกำลังใจแต่ทีมชาติไทยก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วมิลินโควิดเธอน่ากลัวจริงๆในการเล่นตี3เมตรในขณะที่ชัชชุอรโมกศรีและวิภาวีสีทองก็พยายามอย่างเต็มที่ผลักดันอย่างเต็มที่การช่วยเหลือทีมจนเกือบจะได้เซตมาจากพวกเขาเซอร์เบียอันดับ4ของโลกการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณนั้นอ่อนแอกว่าพวกเขาแต่เป็นเพราะพวกคุณเสียเปรียบพวกเขาหลายด้านชาวอาเซียนก็น่าจะรู้ดีชาวโลกก็น่าจะเข้าใจพวกคุณมาเลเซียจะขอให้กำลังใจพวกคุณเสมอสู้ต่อไปนะทีมชาติไทยครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและมาเลเซียยังเหลืออีกหลายแมตช์ยังเหลืออีกหลายสัปดาห์ที่ไทยนั้นต้องแข่งต่อต้องเล่นให้จบรายการแข่งขันVNLปีนี้ก็อย่างที่เพื่อนบ้านอาเซียนบอกนั่นแหละครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแอดมินอยากให้คุณผู้ชมมองว่ากีฬามีแพ้มีชนะเราก็ต้องให้กำลังใจพวกเธอให้ลุกขึ้นมาสู้ให้ลุกขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ของทีมชาติไทยให้ดีที่สุดไม่ใช่การมาซ้ำเติมการต่อว่านักกีฬาแบบเสียหายแบบนี้เป็นวิธีที่ไม่น่ารักและแอดมินอยากจะถามว่ามีใครบ้างบนโลกนี้ที่เกิดมาไม่เคยพ่ายแพ้และแอดมินอยากถามต่อว่ามีใครบนโลกนี้ที่เกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบเราต้องมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้สาวๆไทยกันดีกว่านะครับไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์สู้ตายไทยแลนด์ไว้ลายสู้ตายสู้ๆเอาละครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมดูแล้วประทับใจคุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินรวมไปถึงทีมงานได้นะครับและเพื่อคุณผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านกีฬาแบบนี้สำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.